สิบ ทานโจ๊กด้วยกันค่ะทุกคน แซ่บ อยู่ตลาดประกอบค่ะพี่น้องจ๋า ก็ได้กินข้าวแลงเนาะ สิบ เป่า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  ทานโจ๊กด้วยกันค่ะ เจ้านี่แซ่บครับพี่น้อง คนมื้อนี้ว่างค่ะพี่น้อง วันนี้ว่าง กินโจ๊กกันค่ะพี่น้อง บ่ได้กินข้าวแลง แซ่บนำกันค่ะ พ่อใหญ่ไปไสนะ พ่อใหญ่บ่อยู่นำ กินโจ๊กกันค่ะพี่น้อง บ่ได้กินข้าวแลง มื้อนี้ของบ่หลายพี่น้องก็เลยได้นั่ง ขายของบ่หลายมีสองอย่าง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ บรรยากาศเย็นมื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ถึงขั้นกับหนาวแฮงนะคะทุกคน ไก่ก็บ่ได้ทอด มาบ้านคอกบ่มีไก่ทอด อบอุ่นพี่น้อง มื้อนี้เป็นอากาศที่เย็นแน่ค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ละไปนุ่ง แซ่บนำกันค่ะ พ่อใหญ่ไปไสนะ พ่อใหญ่บ่อยู่นำ อยู่ตลาดประกอบค่ะพี่น้องจ๋า บ่ได้กินข้าวแลงเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ อยู่ตลาดประกอบค่ะพี่น้องจ๋า ก็ได้กินข้าวแลงเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ ทานโจ๊กด้วยกันค่ะทุกคน ฮ้อนสิกินได้บ่ล่ะพี่น้อง คนมื้อนี้ว่างค่ะพี่น้อง วันนี้ว่าง แซ่บนำกันค่ะ พ่อใหญ่ไปไสเนาะ พ่อใหญ่บ่อยู่นำ บรรยากาศเย็นมื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ถึงขั้นกับหนาวแฮงนะคะทุกคน ฮ้อนซดแฮงบ่ได้ สำหรับไม่มีฟันเนาะ กินโจ๊กกันค่ะพี่น้อง บ่ได้กินข้าวแลง อยู่ตลาดพี่น้อง อยู่ตลาดบักกอกค่ะพี่น้องจ๋า บ่ได้กินข้าวแลงเนาะ ไก่ก็บ่ได้ทอด มาบ้านกอกบ่มีไก่ทอด 25 บาท เป่า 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 ทานโจ๊กด้วยกันค่ะ เจ้านี่แซ่บครับพี่น้อง อบอุ่นพี่น้อง มื้อนี้เป็นอากาศที่เย็นแน่ค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ละไปนุ่ง คนมื้อนี้ว่างค่ะพี่น้อง วันนี้ว่าง ฮ้อนซดแฮงบ่ได้ สำหรับไม่มีฟันเนาะ อยู่ตลาดพี่น้อง 25 บาท เป่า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  ทานโจ๊กด้วยกันค่ะ เจ้านี่แซ่บครับพี่น้อง ไก่ก็บ่ได้ทอดมาบ้านกอกบ่มีไก่ทอด 25 บาท แซ่บนำกันค่ะ พ่อใหญ่ไปไสเนาะ พ่อใหญ่บ่อยู่นำ แซ่บนำกันค่ะ พ่อใหญ่ไปไสเนาะ พ่อใหญ่บ่อยู่นำ อยู่ตลาดพี่น้อง ฮ้อนค่ะพี่น้อง กินยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ มีขิงด้วยนะคะทุกคน ฮ้อนฮ้อน บรรยากาศเย็นมื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ถึงขั้นกับ หนาวแฮงนะคะทุกคน ทานโจ๊กด้วยกันค่ะทุกคน ฮ้อนสิกินได้บ่ล่ะพี่น้อง แซ่บ 25 บาท อบอุ่นพี่น้อง มื้อนี้เป็นอากาศที่เย็นแน่ค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ละไปนุ่ง อยู่ตลาดพี่น้อง คนมื้อนี้ว่างค่ะพี่น้อง วันนี้ว่าง อยู่ตลาดพี่น้อง ทานโจ๊กด้วยกันค่ะทุกคน ฮ้อนสิกินได้บ่ล่ะพี่น้อง อยู่ตลาดพี่น้อง อบอุ่นพี่น้อง มื้อนี้เป็นอากาศที่เย็นแน่ค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ละไปนุ่ง ทานโจ๊กด้วยกันค่ะทุกคน ฮ้อนสิกินได้บ่ล่ะพี่น้อง ทานโจ๊กด้วยกันค่ะทุกคน อยู่ตลาดพี่น้อง ฮ้อนซดแฮงบ่ได้ สำหรับไม่มีฟันเนาะ ซิม ฮ้อนซดแฮงบ่ได้ สำหรับไม่มีฟันเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ อยู่ตลาดบักกอกค่ะพี่น้องจ๋า บ่ได้กินข้าวแลงเนาะ